สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมาเปิดตัวรถใหม่อีกแล้วนะครับผู้ชมนะฮะอันนี้ก็เป็นรถคันนี้นะคันหลังนี่เลยนะท่านผู้ชมนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นคันไหนนะครับผมโอเคไปชมกันเลยครับผม นี่นะฮะนี่ แตนแตนแตนนะครับผมนะฮะศิษย์พ่อเสือนะครับผมนะฮะเป็นรถเกี่ยวนะครับผมนะฮะคันนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้มาในรูปแบบของ ตู้แอร์อีกแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำนะตู้แอร์นะช่วงหลังๆนะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นตู้แอร์ที่แบบว่า ยกหัวขึ้นลงได้นะท่านผู้ชมนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นช่วงล่างนะครับผมนะ นี่โซ่แบบนี้เลยนะนะครับ ฝั่งกาดหม้อน้ำนะผมก็เป็นเลเซอร์นะผมนี่เลยศิษย์พ่อเสือนะครับเป็นน่าจะเป็น ตะแกรงธรรมดานะไม่มีอะไรนะครับผมนะแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรนั่นเองนะฮะ ส่วนท่อส่งข้าวนะตัวนี้เป็นรุ่น สองพันยี่สิบสองนะครับผมนะฮะนี่เลยนะฮะ ท่อข้าวนี่ ลายแปลกๆนะนั่นไม่ใช่ของมันนะฮะ <laughs> เออเป็นของรถเก่านะติดมานะท่านผู้ชมนะขออภัยด้วยกันนะฮะ นี่ส่วนนี้ก็เป็นนะฮะ cover ด้านบนนะก็เขียนว่าทศพรนะครับผมนะศิษย์พ่อเสือนะ นี่เครื่องยนต์นะฮะ จี โอ แปด ซี นะครับผมนะฮะปลายท่อแบบยิงออกตรงๆเลยนะเท่ๆเลยนะท่านผู้ชมนะ คันนี้ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ <laughs> นี่ก็มารีวิวคร่าวๆให้ชมก่อนนะครับผมนะฮะสำหรับตัวรถของศิษย์พ่อเสือนะตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบสอง นะ นี่นะฮะ จูนเทอร์โบนั่นเองนะครับเอ้ยอะไรมุดดินได้ด้วยเอ้ยอะไรวะ ติดรถตัวเนี้ยเดี๋ยวเราขยับรถไปสักหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ สตาร์ทฟังเสียงครับผม วันนี้มาทดสอบระบบให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ช่วงล่างนี่เป็นสีเหลืองนะฮะ แล้วก็ตัดเลดนะครับผม มีช่วงท้ายสีเขียวเล็กน้อยนะท่านผู้ชม ระบบไฟยังไม่ได้เดินนะตัวนี้รีบนะฮะ <laughs> คันนี้เป็นคลิป แบบไม่สมบูรณ์นะคันนี้นะฮะเดี๋ยวอัปเกรดใหม่แล้วกันนะเดี๋ยวมาลงให้ชมแบบคร่าวๆก่อนนะฮะทดสอบระบบให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองกันเลยแล้วกันนะก่อนที่จะไปชมก็กดขอหนึ่งไลค์แล้วกันนะเป็นกำลังใจให้นะป๊อปนะฮะทำรถใหม่ๆออกมานะฮะ ชั่วโมงไอ้คันนี้มันเร่งด่วนกันไปนะท่านผู้ชม <laughs> อ่าจัดไปฮะ ทดสอบให้ดูคร่าวๆนะคันนี้นะ ปากเกี่ยวนี่ใช้ของสมบูรณ์อยู่เลยนะฮะ <laughs> ไอ้ดูระบบนะฮะต่างๆนะฮะ คันนี้ก็เอารูปทรงนะฮะ <laughs> ระบบยังไม่เดินเต็มระบบนะเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูหัวนะฮะหัวยกขึ้นได้นะนี่เป็นไง ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นานเท่าไหร่นานแล้วนะที่ว่า คันที่แบบหัวยกขึ้นลงได้นะ นะฮะ ให้ดูด้านหลังก่อนนี่ศิษย์พ่อเสือนะฮะคาเลต เทอร์โบคาเรตเทอร์โบนะฮะ ไอ้ twin เทอร์โบนะเทอร์โบคู่นั่นเองเนาะ ศิษย์พ่อเสือนะฮะ ทศพลสองพันยี่สิบสองนะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะ ไอ้ ไม่ทราบแน่ชัดว่าอยู่จังหวัดอะไรนะฮะขออภัยนะฮะแล้วก็ขออนุญาตไปทาง เจ้าของอู่ด้วยนะฮะจำลองรถมาเล่นในเกมนะฮะ เทอร์โบสองหกศูนย์นะครับคันนี้โอ้ศิษย์พ่อเสือการช่างนะครับ นี่ดู texture เลดก่อนนะฮะมีลายแบบสมจริงเล็กน้อยนะท่านผู้ชม <laughs> แบตเตอรี่ จี เอส นะครับผม ตรงด้านข้างแบตเตอรี่นะตามจริงมันจะมีแบบกล่องเครื่องมือนะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้ทำลงมา พอดี ไม่มีคลิปนะฮะรีบอัพคลิปลงหน่อยนะฮะ ยังไม่เก็บรายละเอียดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะฮะ <laughs> ด้านข้างก็ เป็นแก๊งเกษตรพัฒนาครับผม มาทดสอบเหมือนกันนะ <laughs> ทดสอบแปลงนี้นะฮะ จอดรถไว้เยอะเกินไปทุกคนทำให้แหลกเลยเนี่ย มีอาการแหลกเล็กน้อยนะฮะ เอ เท่ๆครับศิษย์พ่อเสือครับผม ตามคำเรียกร้องนะฮะ อันนี้ก็มีคนขอมาแบบนานเหมือนกันนะ กว่าจะได้ ภาพที่แบบ ชัดๆนะฮะในการตัดเอาสติกเกอร์นะครับผมนะฮะ สติกเกอร์ไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมตัดเอาจากภาพนะฮะ ขออนุญาตไปทางเจ้าของอู่ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะ <laughs> ก็จะเน้นภายนอกนะครับผมนะฮะความสมจริงนะฮะ นี่ พยายามเก็บรายละเอียดนะฮะให้เป็นเอกลักษณ์ของทางอู่แบบให้มันสุดๆนะครับผมนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับศิษย์พ่อเสือสองพันยี่สิบสองนะครับผม ไอ้ หัวแอร์ยกขึ้นได้นะครับผม เราระวังเสาไฟด้วยนะ ขาลงนี่โอ้โหอย่างเร็วอ่ะ <laughs> ลงเนินนะทุกคน แหมข้าวนี่ก็หญ้าเยอะเหมือนกันนะ ดูมืดๆเหมือนฝนจะตกนะฮะแบบนี้ <laughs> texture ของตัวรถมันมืดด้วยนะครับผมนะฮะ โอ้โหอุ้มข้าวล้นมานะครับผม บักเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวตามแก้ทีหลังนะครับผมนะ แล้วก็พวกสายพานนี่ไม่ลงมาเลยนะ <laughs> เออรีบจัดรีบจัดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวเต็มแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ก็มาแบบ กระทันหันนะครับผมนะฮะฉุกละหุกนะครับผมโอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะลากันไปก่อนนะครับผมศิษย์พ่อเสือนะครับผมเดี๋ยวเจอคลิปเต็มนะครับผมสวัสดีครับ